สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเมย์มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ เรียกว่ากิจกรรมเด็กดีมีวินัยค่ะ วันนี้คุณครูเมย์จะให้เด็กๆได้ร่วมสนุกเล่นเกมกันนะคะครูเมย์จะมีภาพมาให้เด็กๆเลือกนะคะว่าเป็นภาพไหนคือภาพของเด็กดีใช่ไหมคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันได้เลยค่ะ ดูนะคะ ภาพที่1นะคะ ภาพที่1เป็นภาพของ อะไรคะ เด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่คะ เขากำลังเก็บของเล่นเข้าที่ใช่ไหมคะแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะ ถ้าเราเล่นของเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องเก็บของเล่นเข้าที่นะคะ เพื่อครั้งต่อไปเราจะได้รู้ว่าของเล่นเราอยู่ส่วนไหน จะได้ไม่ต้องหาใช่ไหมคะต่อไปเด็กๆดูภาพที่2กันค่ะ ภาพที่2เป็นภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำอะไรคะเด็กๆกำลังเล่นของเล่นแต่เขาเก็บของเล่นหรือเปล่าคะ ไม่เก็บเพราะว่าครูเมย์เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าของเล่นกระจัดกระจายกันไปหมดเลยใช่ไหมคะ แบบนี้เด็กๆเลือกกันได้หรือเปล่าคะว่าภาพไหนคือภาพของเด็กดีช่วยครูเมย์ตอบกันหน่อยค่ะ ภาพที่ถูกต้องก็คือภาพที่ติ๊กตอกติ๊กตอกคือภาพที่1ค่ะ ภาพที่1คือภาพเด็กผู้ชายกำลังเก็บของเล่นเข้าที่ใช่ไหมคะ แบบนี้คือภาพของเด็กดีใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วเด็กๆทุกคนต้องช่วยกันเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะต่อไปภาพถัดไปเด็กๆไปดูกันค่ะ ภาพที่1ภาพที่1เป็นภาพเด็กกำลังทิ้งขยะใช่ไหมคะ เด็กกำลังทิ้งขยะ แล้วเขาทิ้งขยะลงถังหรือเปล่าคะเด็กๆช่วยกันดูหน่อยค่ะ ลงถังค่ะ แบบนี้ ถูกต้องไหมคะ เด็กๆช่วยกันคิดนะคะภาพที่2กันค่ะ ภาพที่2เป็นภาพเด็กกำลังทำอะไรคะ ทิ้งขยะแต่เขาทิ้งลงถังหรือเปล่าคะ ไม่ลงถัง เด็กๆช่วยคุณครูเมย์ตอบนะคะว่าภาพไหนคือภาพของเด็กดีกันคะ ช่วยกันครูเมย์ตอบหน่อยค่ะ คือภาพที่1ใช่ไหมคะภาพของเด็กกำลังทิ้งขยะลงถังเรียบร้อย เด็กๆรู้ไหมคะ เพราะอะไรเราถึงต้องทิ้งขยะให้ลงถัง เพราะว่าถ้าเรานำขยะที่เรากินหรือใช้แล้วใช่ไหมคะ ไปทิ้งแบบว่าทิ้งตามทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ เราต้องนำขยะไปทิ้งลงถังให้เรียบร้อย เพื่อความเป็นระเบียบวินัยใช่ไหมคะ แล้วก็ สามารถนำขยะไปรีไซเคิลเป็น อุปกรณ์ต่างๆได้ด้วยนะคะต่อไปภาพสุดท้าย ลำดับภาพสุดท้ายค่ะ ไปดูภาพที่1ค่ะ เป็นภาพอะไรคะ เด็กๆกำลังทำอะไรคะ ต่อแถวซื้ออาหารใช่ไหมคะ เด็กๆดูเป็นภาพเด็กๆกำลังต่อแถวซื้ออาหารกัน มีเด็กคนหนึ่ง ต่อแถวหรือเปล่าคะในภาพที่1ไม่ต่อแถวแบบนี้ได้หรือเปล่า ไปดูภาพที่2กันค่ะ ภาพที่2เด็กๆกำลังทำอะไรคะต่อแถวซื้ออาหารใช่ไหมคะ มีคนไม่ต่อแถวหรือเปล่าภาพที่2ไม่มี เด็กๆช่วยคุณครูเมย์ตอบนะคะเป็นภาพไหนคือภาพของเด็กดีกันคะ ภาพที่ถูกต้องก็คือภาพที่2เก่งมากคือภาพที่2ค่ะเพราะว่าเวลาเราจะไปต่อแถวซื้ออาหารหรือรออาหารทุกๆอย่างเราต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบวินัยค่ะ ใครมาก่อนก็ได้อยู่ก่อนใครมาหลังก็ได้อยู่หลังนะคะเพื่อเป็นไงคะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขใช่ไหมคะฝึกระเบียบวินัยในตนเองด้วย เป็นไงกันบ้างคะวันนี้เด็กๆทุกคนตอบคำถามกันได้บ้างหรือเปล่าคะถ้าตอบได้นะคะแสดงว่าเด็กๆก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเด็กดีมีวินัยต้องทำตัวยังไงต้องปฏิบัติตัวยังไงกันใช่ไหมคะ เด็กๆอยากให้มีคนรักเราหรือเปล่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่อยากให้คุณครูรักเด็กๆกันหรือเปล่าคะถ้าอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูหรือคุณรอบข้างนะคะรักเด็กๆเด็กๆทุกคนจะต้องเป็นยังไงคะเป็นเด็กดี ใช่ค่ะเด็กๆทุกคนต้องเป็นเด็กดีนะคะคุณครูเมย์ฝากให้เด็กๆปฏิบัติตามที่คุณครูเมย์สอนด้วยนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อให้เด็กๆได้ปฏิบัติตัวเป็นคนดีใช่ไหมคะค่ะวันนี้คุณครูเมย์ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย